สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงของคุณในเดือนกันยายน เดือนกันยายนนะคะ ช่วงชีวิตของเราของคุณชาวลัคนาราศีเมษจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดาวราหูที่อยู่ในภพสาชะ พบการติดต่อสื่อสาร พบเกี่ยวกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณกำลังโยกย้ายมาสู่ภพการเงินของคุณจะส่งผลอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกัน แต่ก่อนที่จะฟังนะคะ คลิปนี้แม่หมอจะขออธิบายเรื่องการหาลัคนาและราศีกันก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ลัคนา หาได้จากวันเดือนปีเกิดของคุณ ดูจากแล้วก็เอามาดูในปฏิทินโหราศาสตร์100 ปีจากในรูปนะคะ ดูว่าดาวแต่ละดวงณวันที่คุณเกิดสถิตอยู่ราศีไหน เห็นแผ่นสีเหลืองไหมคะ แผ่นสีเหลืองนี้เขาเรียกว่าจานดวงสำหรับคำนวณองศาของดวงดาววันที่คุณเกิดตามกระบวนการทางโหราศาสตร์ เป็นการหาลัคนาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเกิด เวลาตกฟากพร้อมวันเดือนปีเกิดจะต้องถูกต้อง และจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่ศึกษาทางด้านโหราศาสตร์ไทยเป็นผู้กำหนดเรื่องของลัคนาให้คุณหรือดูลัคนาให้คุณ แต่เนื่องจากว่าปัจจุบันมีความทันสมัยมากขึ้น มีเว็บไซต์ต่างๆนะคะสำหรับการค้นหาเรื่องของลัคนาเนี่ยคุณสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้ ส่วนถ้าเกิดใครบางคนไม่ทราบเวลาเกิดหรือเวลาตกฟาก มีการวางดวงนะคะ ใช้ปฏิทิน100 ปีเหมือนกันปฏิทินทางโหราศาสตร์เหมือนกัน แต่ไม่ทราบเวลาเกิด คุณดูว่าดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งคุณสถิตอยู่ราศีไหน คุณก็เป็นคนราศีนั้น แต่ถ้าจะใช้หลักของวันที่ มันก็มีศาสตร์หลายศาสตร์นะคะ หลักๆเลยเนี่ยแม่หมอจะยกตัวอย่างก็คือทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยคือคนที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม คุณเป็นคนราศีเมษนั่นเอง หรือบางคนก็จะใช้ศาสตร์ทางตะวันตก ก็จะเป็น 21 มีนาคมจนถึง 20 เมษายน ถ้าตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ คุณก็เป็นคนราศีเมษ ท่านี้ เกิดความสับสนแล้วใช่ไหมคะ มีหลากหลายความเชื่อหลากหลายศาสตร์ ว่าคุณควรจะดูคลิปไหน ราศีไหนหรือลัคนาใดดี แม่หมอขอแนะนำอย่างนี้ว่า ถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่เคยมีการตรวจลัคนา แต่ตลอดมาคุณเชื่อว่าคุณเป็นราศีเมษคุณก็ฟังราศีเมษอยู่มาวันหนึ่งหรือคุณอาจจะไปเห็นว่าทางศาสตร์อื่น บอกว่าคุณอาจจะเป็นคนลัคนามีนหรือราศีมีน คุณก็ดูคลิปนั้นด้วย เพื่อที่ว่าหา keyword หรือ message ที่มันจะนำทางชีวิตคุณ ไปในทางที่ดีนะคะฟังแล้ววิเคราะห์อันไหนดีก็เอานำมาใช้เพราะว่าการดูดวงแบบนี้ตามคลิปต่างๆนะคะมันเป็นการดูดวงแบบกว้างมันไม่เหมือนว่าเรามีการดูดวงแบบเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นเนี่ยหา message หรือ keyword ที่มันสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณนำมาใช้อันไหนไม่ดีก็ปล่อยมันทิ้งไปสำหรับในเดือนกันยายนเนี่ยดาวราหูนะคะที่อยู่ภพสหัชชะภพญาติพี่น้องการสื่อสารสังคมต่างๆนะคะปีครึ่งที่อยู่กันมาเนี่ยคุณจะวุ่นวายกับคนหมู่มากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงยุ่งไปหมดได้เงินกว่าจะได้เงินได้ทองก็จะต้องแบบ สับสนวุ่นวายจะต้องเดือดเนื้อร้อนใจก่อนกว่าจะได้เงินทำอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องอึกทึกคึกโครมก่อนที่เงินจะเข้าแต่ในวันที่9นะคะหรือวันที่10ก็ได้แต่บางคนก็จะบอกว่าคืนวันที่9นะคะวันราหูก็คือพุธกลางคืนเวลาประมาณ 02:51 น.ดาวราหู จะโยกย้ายสู่ภพการเงินของคุณก็คือภพกระดุมพระนะคะแต่เนื่องจากว่าดาวราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนแห่งลาภผลของชาวลัคนาราศีเมษ ถ้าเกิดจังหวะดวงคุณดีพื้นฐานดวงคุณดีดาวราหูให้คุณเต็มที่และปีนี้โอ้โหให้คุณแล้วดาวต่างๆสัมพันธ์ส่งเสริมให้ดาวราหูโดดเด่นลาภผลนะคะคุณจะได้แบบไม่คาดฝันคุณอาจจะได้แบบการเสี่ยงโชคคุณอาจจะได้แบบ ไม่ต้องลำบากอ่ะคือได้มาแบบง่ายๆแต่เนื่องจากว่าดาวราหูณตอนนี้เข้ากระดุมพระคุณได้ตำแหน่งเป็นนิจก็หมายความว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยการเงินอาจจะออกไปง่ายนะคะอาจจะเป็นป๋าพอมีเงินเข้ามาก็ป๋าอะไรก็จ่ายง่ายอันนี้ต้องระมัดระวังแต่ถ้าจังหวะดาวราหูมันโคจรไม่ดีขึ้นมาเดือนกันยาเนี่ยนะคะหลังจากประมาณวันที่9วันที่10ไปแล้วเนี่ยการเงินคุณต้องเซฟขึ้นวางแผนให้มากขึ้นเพราะอะไรเพราะอาจจะเกิดการขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์โดยเฉพาะหุ้นส่วน หรือคู่ครอง คนที่ทำงานร่วมกันอะไรที่แบบมีหุ้นส่วนมีอยู่ดีแฟนเคยทำงานร่วมกันวันนี้อาจจะทะเลาะกันก็ได้เรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวัง ใครที่ปล่อยเงินกู้ นะคะหรือธุรกิจอะไรที่มันสีเทาๆถ้าดวงจังหวะปีนี้ไม่ดีชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าเบาๆหน่อยเบาๆ อะไรที่เหนือการควบคุมอะไรที่คุณมองไม่เห็นนะคะคุณไม่สามารถเข้าไปดูแลได้อย่างทั่วถึงแม่หมอแนะนำเลยว่าอย่าพยายามไปลงทุนมากถ้าจังหวะดวงเสียเนี่ยค้นทรัพย์ราหูค้นทรัพย์นี่แทบหมดนะอยู่ดีก็มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้คุณตลอด แต่ก็อวยพรเลยว่าใครก็ตาม FC แม่หมอที่เข้ามาฟังคลิปนี้จะต้องโชคดีได้ลาภก้อนใหญ่โดยเฉพาะหลังจากวันที่10ไปแล้วนะ10 16ไปแล้วอาเสี่ยงโชคประมาณกลางเดือนเนี่ยจังหวะดีๆเนี่ยลาภผลต้องมีมาแล้วนะคะส่วนเรื่องของการงานนะคะก็ยังอยู่ที่ว่าคุณจะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบ นะงานเนี่ยมันยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่แต่คุณอาจจะมีการศักยภาพการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานหรือกิจการของคุณให้มันก้าวหน้าพัฒนามากขึ้นแต่เรื่องของการเงิน โอเคละมีการเปลี่ยนแปลงโอเคละมีราหูแต่เนื่องจากว่าสภาพที่ผ่านมามันก็ล่อแร่ล่อแร่เต็มทนมันก็ยังไม่ค่อยสบายตัวสบายมือสักเท่าไหร่การเงินการอะไรคืออยากจะใช้มากกว่านี้แต่มันก็ยังต้องอึดอัด นะคะยังต้องแบบประคับประคองบางรายอยากได้เงินกู้ก้อนโตเพื่อจะนำมาลงทุนแม่หมอแนะนำนะเช็คดวงก่อนต่อให้คุณกู้มาถ้าจังหวะดวงคุณไม่ดีเนี่ย มันเสี่ยงที่จะขาดทุนได้ในเดือนกันยาเนี่ยนะคะเป็นเดือนที่ คุณอาจจะยังมีความรู้สึกเหนื่อยอยู่ ท้อแท้อยู่ ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจก็ต้องอดทนนะคะแล้วมาพูดถึงคู่ครองความรักแม่ อยากจะแนะนำเหลือเกินว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยนะคะเรื่องของแฟนเรื่องของคู่ครองเนี่ยจะต้องระมัดระวังการใช้คำพูดเพราะว่ามีเหตุให้ปะทะกันได้มีเหตุที่จะทำให้ไม่ลงรอยกันได้อันนี้ต้องระมัดระวังสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้อยู่เป็นโสดๆไปก่อนไอ้คนที่เข้ามามันก็ไม่ใช่สเปคนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีหาเงินกันก่อน นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยราหูเข้ามาครั้งนี้ชาวลัคนาราศีเมษใจเย็นๆประคับประคองไป นะคะแนะนำว่าทุกอย่างควรมีการวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ว่าคุณจะดวงดีหรือไม่ดีก็ตาม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอย่าซ่ามากนะคะอย่าเสี่ยงมากอย่าไปกู้หนี้ยืมสินอย่าไปค้ำประกันอะไรใคร นะคะแบบใครเดือดร้อนมาโอป๋าใจใหญ่ช่วยเหลือเต็มที่เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนปีครึ่งนะจ๊ะราหูจะอยู่กับคุณไปปีครึ่งเพราะฉะนั้นทำอะไรมีสติทำอะไรคิดให้รอบคอบนี่คือการเอาชนะหรือแก้ดวงราหูได้อย่างดีที่สุดเพราะดาวราหูคือความมัวเมาลุ่มหลง กิเลสตัณหา ทำอะไรถ้ามีการวิเคราะห์พิจารณา ให้เหมาะสมคุณจะต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอน สุดท้ายอย่าลืมกดติดตาม Exit T Tarot แม่หมอปรึกษาดวงด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ